ค่ะวันนี้มาพบกับหนูในช่องครอบครัวจะสั่งวันนี้มารีวิวคนเดียวนะคะ หนูจะรับคำท้าจากเพื่อนนะคะ หนูจะไม่ไม่ ยังไม่รีวิวสองอันดับซูชิที่แพงนะคะนี่จะขอนอกเรื่องเป็น จากซูชิที่พี่ทำเองค่ะ แดงเดี๋ยวหนูเปิด เปิดไฟกันนะแป๊บหนึ่งนะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
อันนี้นะคะ สว่างขึ้นแค่นี้
สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะคะแมคโลค่ะ เอาอันขี้เหร่มาตัดนะคะเอาไฟหาย ใช้ไฟจากโทรทัศน์นะคะ เดี๋ยวซึ่งกลับมาจากกินค่ะนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์กันก่อน นี่นี่นะคะ ไม่มีกรรไกรค่ะไปเอาก่อน อุปกรณ์มาแล้วนะคะนี่นี่ค่ะ
ชาวบ้านเขากราบไหว้บูชา
เดี๋ยวหั่นกันก่อน
ปล่อยมันไป ไอ้แกน
เดี๋ยวพักก่อนนะคะ
ปล่อย
เฝ้าอีหยังวะ
คนงานอยู่นะคะเดี๋ยวตัดให้เสร็จก่อนนะคะ
นี่ นายฝรั่งเขาบอกว่าถ้าเป็นงูเผือกจริงเนี่ย จะจ่ายให้ไม่อั้นเลย
อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ
คอยเจ้ามากับมือ
นี่ก็ใช้ไฟจาก
เฮ้ย ฝรั่งมาสิ
โทรโทรทัศน์ก็ต้องมีเสียง อ้าว ออกแล้ว
เฮ้ย
ตก
เจ้าแม่นาค
ที่ของเราค่ะมา
งูตัวนี้แตะต้องว่าได้เด็ดขาด
จากฟองน้ำ
ทำไมวะ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่า
อันนี้หนูทำสวยๆแบบนี้ค่ะ
เป็นงูศักดิ์สิทธิ์
โอ้
มีอิทธิฤทธิ์ร้ายแห้ง เอาไปขึ้นดีกว่าบักเฮ็ด
เฮ้ยนี่เลิกงมงายแล้วทีนะ นี่ถ้ามันมีฤทธิ์จริงเนี่ย
ทำท้ายไปแล้ว
ทำไมปล่อยให้จับใส่กระสอบไม่ได้อย่างนี้วะ
นี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย